รถไม่มีคนขับนะครับ สองคัน อ่าอันนี้ดูโอ้โห ว้าว เห็นไหมเขาเหมือนกับ ขยับเข้ามาใกล้ นี่ไม่มีคนขับนะครับ แต่ว่ามีเขาจะรู้ว่าเรากำลังถ่ายวิดีโอเขาอยู่ ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆจะไม่มีคนขับ สังเกตได้ ไม่ไม่มีคนขับ มาดูคันนี้ก็ไม่มีคนขับนะครับ อันนี้
There is someone inside, okay? There is someone inside.
Yeah. โอ้ เย้ น้องคลาเก้นไปแล้วสองคันไม่มีคนขับ เหลือเชื่อจริงๆ ขอบคุณครับ เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศในซานฟรานซิสโก กำลังบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งดีกว่า